ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเตรียมความพร้อมสู่มหาวิทยาลัยชีวิตนะคะสำหรับน้องๆที่จบใหม่ตอนนี้พี่รู้ว่าเราต้องมีความกังวลอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ การเตรียมตัวสัมภาษณ์งาน หรือว่าการเข้าหาผู้ใหญ่ ซึ่งเนี่ยเป็นเหตุผลหลักเลยจากที่พี่ได้ไปสอนหลาย ๆ ที่ แล้วก็แต่ละคนก็คือมีความไม่มั่นใจ แล้วก็มีความดูถูกตัวเอง คอร์สนี้นะคะพี่ได้นำประสบการณ์ต่างๆ ย้อนหลังไปเป็นระยะเวลาเกือบ 20 ปี ไม่ว่าพี่จะแบบว่ามีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานบริษัทชั้นนำของโลก และบริษัทชั้นนำในประเทศไทย ซึ่งคอร์สนี้จะรวบรวมข้อมูลต่างๆ ซึ่งเป็น guideline ให้กับน้องๆได้ปฏิบัติได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่กังวลอยู่เลิกกังวลได้แล้ว แล้วก็พี่เป็นกำลังใจให้นะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ขอแนะนำตัวเองก่อนเลย พี่ชื่อกฎชพรวัตกีนะคะ น้องๆสามารถเรียกพี่ได้ว่าพี่โนรา ปัจจุบันพี่เป็น CEO ของสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและงานบริการหาดใหญ่ค่ะ และเป็นวิทยากรทั่วภาคใต้ไม่ว่าจะเป็นทั้งองค์กรภาครัฐ และก็เอกชน เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้แรงบันดาลใจ การสัมภาษณ์งาน หรือว่ามารยาทบนโต๊ะอาหาร และ ประสบการณ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยพี่ได้เก็บเกี่ยวมาจากสิ่งที่พี่เคยทำมาก็คือพี่เคยอยู่สายการบินอันดับหนึ่งของโลก ซึ่งเป็นสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่รับประกันความคุ้มค่าที่น้องจะได้มานั่งฟัง แล้วก็ความคุ้มค่าของเวลาที่สามารถเรียนรู้จากคอร์สนี้แล้วก็นำไปปฏิบัติได้เลยนะคะ ถามว่าทำไมถึงอยากทำคอร์สเรียนนี้ พี่มองว่ามันเป็น passion ในตัวพี่เลย เพราะว่าตอนที่พี่จบใหม่อะค่ะน้องๆ พี่อะหลงทางมากแล้วก็ไม่มีใครบอกว่าต้องเขียนเรซูเม่อย่างไร แล้วก็ต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้เป็นที่ประทับใจแล้วก็ถูกใจกรรมการผู้สัมภาษณ์ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคำถามที่จะต้องเจอหรือการเตรียมตัวหรือการใส่เสื้อผ้าหรือการ match ในการแต่งหน้าเนี่ยทำอย่างไร ซึ่งคอร์สนี้ เป็นเหตุผลหลักเลยที่พี่อยากจะช่วยให้น้องๆเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็ไม่ว่าน้องๆจะมีเป้าหมายอย่างไรนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะเป็นอาชีพใดก็แล้วแต่คอร์สนี้จะเป็นพื้นฐานต่างๆ ที่น้องจะต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกภาพการเข้าหาผู้ใหญ่ หรืออื่นๆ จะทำให้น้องๆเป็น best version of yourself แน่นอน นั่นคือเหตุผลที่พี่อยากจะส่งต่อคอร์สนี้เพื่อความก้าวหน้าของน้องๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย อยากจะให้น้องๆ เห็นในสิ่งที่พี่เห็น เพราะสิ่งที่พี่เห็นเนี่ยจากการทำงานหรือว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านๆมา พี่ได้ทำ ทั้งข้อผิดพลาดทั้งข้อดีอะไรที่แบบว่านะ จะช่วยให้น้องๆได้save time ได้ค่ะ คอร์สนี้เหมาะกับใครใช่ไหมคะ คอร์สนี้เหมาะกับสำหรับคนที่ตกงาน เพราะว่าบางทีเราตกงานเราไม่แน่ใจว่าเราผิดพลาดตรงไหนเนาะ หรือว่าพื้นฐานที่เราเข้าหาผู้ใหญ่อาจจะผิดพลาด หรือว่าวิธีการที่เรา วิธีการพูดหรือว่าวิธีการตอบคำถามอาจจะยังไม่ดีพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าที่สำคัญเลยเหมาะสำหรับคนที่กำลังหางานตกงานแล้วก็นักศึกษาจบใหม่ทุกชั้นปี เพราะว่าพี่มองว่าคอร์สนี้จะทำให้น้องๆเนี่ยปู basic พื้นฐานในการเข้าหาผู้ใหญ่ แล้วก็การ present ตัวเอง การที่เราพูดคุยอะไรที่เราควรทำอะไรที่เราไม่ควรทำนะคะ แล้วก็จะเป็นแนวทางสู่มหาวิทยาลัยชีวิตได้แบบฉบับสมบูรณ์ได้เลย น้องๆจะได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับคอร์สนี้บ้าง หรือว่าคอร์สนี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของก่อนสัมภาษณ์งาน ระหว่างสัมภาษณ์งาน และหลังสัมภาษณ์งานว่า before after แล้วก็ during interview เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง อย่างเช่น ก่อนที่ไปสัมภาษณ์งานใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นการทำผมแต่งหน้าแล้วก็วิธีการแต่งตัวนะคะ หรือว่าเราควรจะใส่เครื่องประดับแนวไหน แล้วก็ในช่วงระหว่างสัมภาษณ์งานเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำถามที่น้องๆจะต้องเจอวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่อย่างไร ที่จะทำให้เขาประทับใจอะไรที่ควรทำแล้วก็อะไรที่ไม่ควรทำส่วนหลังจากสัมภาษณ์งานเสร็จทุกคนก็อาจจะแบบว่าสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วก็คือพอไหมพี่โนราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ได้ค่ะ หลังจากสัมภาษณ์งานเสร็จเราก็ต้องพูดขอบคุณหรือว่ามีการ follow up ต่อว่าถ้าเราอยากจะได้งานนี้จริงๆเนี่ยเราควรจะมีวิธีการที่จะเข้าหาผู้ใหญ่คนที่สัมภาษณ์งานอย่างไร หรือว่าวิธีการเขียนอีเมลอย่างไร หรือว่าการที่เราจะพูดขอบคุณแล้วเราบอกว่าขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ยินดีอยากจะเริ่มต้น ทำงานเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการพูดจะทำอย่างไรให้ฝ่ายตรงข้ามประทับใจนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่นำจากประสบการณ์ตรงจากที่พี่สอนมาหมดเลย บางคนอาจจะยังไม่มีความมั่นใจแต่พี่ในฐานะเป็นผู้ถูกสัมภาษณ์งาน และเป็นคนสัมภาษณ์น้องๆหลายๆคนด้วยกัน รวมถึงเป็นกรรมการในการแบบตัดสินนางงาม พี่ว่าคอร์สนี้ต้องเป็นประโยชน์กับน้องๆอย่างแน่นอนค่ะ ในการที่จะเอาไปต่อยอดแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันเนาะส่วนกฎการเรียนคอร์สนี้คือพี่อยากจะให้ take note ไว้ 3 อย่างเลยก็คือว่า 1. ลงทุนกับตัวเองนะคะน้องๆไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวแต่งหน้าทำผม ไม่ต้องแต่งหน้าแบบว่าให้มันเยอะมากก็ได้แต่งหน้าแบบที่เรามั่นใจให้เป็น ให้เป็น best version of yourself เนาะเพราะว่าการที่เราลงทุนกับตัวเองเนี่ยเรื่องของบุคลิกภาพภายนอก พี่ว่าสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันจะสร้างความประทับใจแรกพบที่ดีนะคะ แล้วก็อย่างที่สองที่พี่อยากจะให้น้องๆทำก็คือ ฝึกฝนการตอบคำถามว่าแบบว่าเออเนี่ยถ้าสมมุติว่าโดนถามเขาว่าแบบจุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไร แล้วก็เรามีวิธีการแก้ปัญหาต่างๆ เวลาเกิดขึ้นในระหว่างการทำงานเรามีวิธีการแก้อย่างไร อะไรต่างๆ เหล่านี้พี่อยากจะให้น้องๆ ฝึกตอบคำถามแล้วก็เดี๋ยวจะมีการทำเวิร์กช็อปเนาะน้องๆ สามารถมาเจอพี่ได้หรือว่าแบบสามารถเขียนอีเมลมาให้ได้หลังจากที่น้องๆเรียนจบ ตอบคำถามเหล่านี้แล้วก็ลองให้พี่ตรวจดู แล้วก็พี่ก็จะเช็คคำตอบให้น้องๆได้นะคะ ส่วนอย่างสุดท้ายเลยอย่างที่ 3 ไม่ต้องกลัวกล้าที่จะทำผิด แล้วก็กล้าที่จะลองผิดลองถูก แล้วก็กล้าที่จะมีเป้าหมาย พี่มองว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่กล้าที่จะลองผิดลองถูกชีวิตเราก็จะไม่ตื่นเต้น แล้วก็ไม่เป็นไรเลยนะคะ น้องๆ พี่อยู่ที่นี่ ถ้ามีอะไรน้องๆ สามารถโทรมาหรือว่าเขียนอีเมล หรือว่าส่งไลน์มาหาพี่ได้เสมอ Don't worry นะคะ I'm always here for you ค่ะพร้อมหรือยังที่จะเข้าบทเรียนกันหลังจากที่น้องฟังรายละเอียด detail กันมาเรียบร้อยแล้ว ยังไงเราไปพบกับบทเรียนแรกกันเลยค่ะ